มา นั่งเร็วๆ นั่งใกล้ๆกันด้วยนะ
เล่นแล้วกันไปไหว้พ่อแก่
เอาเฟนมาพูดนำเลยก่อนไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาเฟนเป็นคนผมเริ่มเป็นคนจุดแล้ว
จุดให้กัน
ไหว้ก่อนเนี่ย
เออมาชิดๆกันหน่อย
เอาเขาจะจุดธูปละ
มาใกล้ๆกันเลย
พนมมือ ไป
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เดี๋ยวไฟมันเบามากเลย
โอเค มา
แล้วดูหน้ามึง
ถอยถอยถอย โอเคนะ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้
ที่คอยปกปักรักษาที่แห่งนี้
ที่คอยปกปักรักษาที่แห่งนี้
ที่เคยเป็นเจ้าของที่แห่งนี้
ที่เคยเป็นเจ้าของที่แห่งนี้
วันนี้
วันนี้
พวกลูก
พวกลูก
มาทำงานแสดงละคร
มาทำงานแสดงละคร
ไม่ได้มาทำเป็นการลบหลู่
ไม่มาทำเป็นการลบหลู่
ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลาย
ขอให้พวกท่านทั้งหลาย
ช่วยปกปักรักษา
ช่วยปกปักรักษา
ให้การแสดงการถ่ายละคร
ให้การแสดงการถ่ายละคร
เป็นไปด้วยความราบรื่นด้วยเถิด
เป็นไปด้วยความราบรื่นด้วยเถิด
ปักไม่ลงหรอ ดินแข็ง ทุกคนเดินมาแล้วอย่าหันหลังกลับนะจ๊ะ อย่าหันหลัง